อยากไปทำรอดีถ้ามีเงินแค่ประมวลแทนรักแต่รักกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ด้วย
ยังไงก็ประสานด้วยนะ
กันเลย
ผู้ที่ทำหน้าที่กับแชมป์เนี่ยนะประสานกับแชมป์ด้วยว่าตอนนี้เราสองเพลงเดี๋ยวเพลงนี้ต้องจบ
ใจ
นะได้กิจกรรมนะ
ไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือหน่อย
ซันเดย์ซันเดย์
ชูนิ้วก้อยเจอแล้วก็ยิ้มที เป็นสัญลักษณ์ว่ารักกันใจ ลองดูสิ อีกด้วยนะเธอ เจอแต่คนไม่รักจะชอบเขาไม่ทั้งตัวเจอแต่คนลวง
นะครับแล้วก็ประสานทางเครื่องเสียงแล้วนะฮะว่าจบเพลงนี้เราต้องหยุดก่อนนะครับเพราะจะจัดกิจกรรมต่อไป นะครับก็จะมีชักเขยอนะจบจากเพลงนี้
มีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือขึ้น
ย่ายกมือขึ้น
ถ้าชอบยิ้มถ้าจะคิดจริงจังยกมืออีกอย่างก็โสดนะเธอ โสดนะ
นานๆจะเห็นลุงอ๋อผมเต้นสักทีหนึ่ง <laughs> เต็มที่ไปเลย
หัวใจ
คนที่เต็มที่มาล่างทรงของเจ้าพ่อหนูแดงเต็มที่เขาเพื่อนเลย
คนจริงใจ
<laughs> จะ
มีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
ดูร่างทรงซะก่อนนะฮะ
แถวนี้อยากเจอคนดี
เดี๋ยว เจ้าพ่อหนูแดงขอให้ร่างทรงบอกโอ้โหกูแทบตาย <laughs> อาจารย์จัดไป
ของลูกเลยจ้ะ ขอเสียงสาวๆหน้าเวทีหน่อยเลย
นะครับ9รอบจบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะต่อไปเช็คเยอร์เลยนะครับเช็คเยอร์นะฮะเพื่อไม่ให้ขาดตอนนะครับชุดลันล่าออกไปก่อนเลยนะฮะมาให้ผู้ชายเขาอายเราโทษทีมลันล่าพร้อมแค่ไหนอย่างไรโอ้โหเอาเส้นนั่นจะเอาร่างทรงของเจ้าพ่อหนูแดงไปเช็คเยอร์เลยเอาอสมช่วยดูที่อย่า ยงยังมองเตรียมพร้อมเอาหรือไม่ใช่หรอกแม่นึกว่าเอาเขาแล้ว <laughs> เอาชุดละล่าลงมาแล้วนะฮะเอาช่างเพี้ยนจัดมาช่างเพี้ยนจัดมาตอนนี้ชุดละล่าลงมาแล้วนะครับ เออรู้กันไม่ได้ต้องสู้กันตั้งจะให้ละล้านชนะง่ายๆได้ไงเอาลงไปผู้ใหญ่จำลองลงไปเลยลงไปสู้เขานะเฮ้ยอ๋อผมอยู่ไหนลงไปเลยลงไปเลยนะตอนนี้สุภาพสตรีเขาพร้อมมากเลยนะเขาพร้อมมากเลยนะครับเอาลงไปแล้วนะฮะลงไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวอันนั้นสัญญาณช่างหน่อยนะเดี๋ยวช่างหน่อยจัดเตรียมให้ดีเป่านกหวีดให้ดีนะ ครับ ครับเดี๋ยวดูนะฮะนี่เชียร์กันนะครับ ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะฮะระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ ไม่มีสู้เอียนะงานนี้นะฮะ <laughs> ไม่มีสู้เอียไม่มีซัวเอียเต็มที่เลย นี่นับให้ดีนะดูผู้หญิงทำไมจะเยอะเกินนะ <laughs> เช็คกันให้ดีนะเช็คกันให้ดีนะระวังนะระวังผู้หญิงเยอะกว่านะ โอ้โหดูแต่ละองค์ทรงเครื่องแล้วบึ๊บบึ๊บจังเลยแล้วคนใส่หมวกนี่เฮ้ยคุณได้ที่เขาขึ้นป้ายไว้ปากทางวัดทศเลยคนใส่หมวกน่ะ <laughs> นะ นะคนใส่หมวกนี่เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขนี่นะแข็งแรงแข็งแรงนะครับเอานะฮะนะครับชักเยอะนะฮะจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับเอาเรามาเชียร์กันนะครับเรามาเชียร์กัน ผู้ชายโดนลุมผู้ชายโดนลุมเอา แล้วเร็ว สุภาพสตรีชนะขาดเลยเหมือนจูงมางั้นเนี่ย โอ้ย แต่ตอนนี้เขาเตรียมชุดต่อไปแล้วนะเตรียมชุดต่อไปแล้วนะครับ เครื่องเสียงก็สุดยอดเลย หัวใจกระพือ นะครับ ตอนนี้ต้องใช้ภาษาใบ้แล้ว เสน่ห์ เออ น้องแชมป์เอ้ย ให้ลุงพูดเป็น ออกพอดีเลย เล่นซะลุงพูดไม่ได้เลย หัวใจระทึกตึกตักตึกตักเลย โอ้โห น้องแชมป์นี่สุดยอดเลยนะฮะ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะ รุ่งสี่ใช่ไหม ลำดับที่สองใช่ไหม ลำดับที่สองนะครับ ลำดับที่สอง วิ่งเปรี้ยวกางเกงใน แล้วกางเกงคืนใส่มา ยังไม่ได้ซักอะ แล้วเป็นลมในงานนี้ เอาหญิงสี่ชายสี่ หญิงสี่ชายสี่นะ เกงในนะครับ หญิงสี่ชายสี่ เอาผู้ใหญ่จำลองฝ่ายชาย